ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กันใน Fishing Simulator กันอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะครับก็ได้มีน้องๆคอมเมนต์เข้ามานะว่า วิธีหาเพชรม่วงนะครับ หายังไงนะ เดี๋ยวก็จะแถมวิธีการหาเพชรชมพูไปด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะ โอเค ก่อนอื่นเรามาเพชรม่วงกันก่อนนะครับ ก็ เราจะเห็นนะครับโรงเตี๊ยมของเลแกนนะตรงฝั่งซ้ายนี้นะครับ ให้เราเดินเข้าไปเลย พอเข้ามาถึงในร้านนะครับ เราก็จะพบกับเลแกนนะ ให้เราคุยกับเขานะครับ จะสังเกตได้ว่าเลแกนครับจะมีภารกิจอยู่ 2 ระดับนะ ก็คือ Hourly กับ Weekly นะครับ ไอ Hourly นะครับ ก็จะเป็นแต่ละ quest เนี่ยจะมีจำกัดเวลา 35 นาทีบ้าง 20 นาทีบ้าง 30 นาทีบ้าง ก็แล้วแต่ quest นะครับ แล้วเขาก็จะบอกนะว่า reward แต่ละ quest เนี่ยจะได้เพชร ชมพูเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ได้เป็น 25 เพชรนะ อันนี้ 35 แล้วก็อันนี้เป็น 20 ก็ แล้วแต่ความยากของ quest นะครับ แล้วเขาก็จะจ่ายตามนี้นะ ถ้าเราทำ quest เสร็จ ส่วนไอตัว weekly เนี่ยจะเป็นตัวเพชรม่วงนะครับ แต่ว่าผมรับ quest ไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าพอรับเสร็จแล้วนะ ตัว quest ม่วงนะครับเนี่ยจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ บางที ก็ไม่ได้ 20 เพชรม่วงนะครับ แต่ส่วนมาก map แรกนะจะเป็น 20 เพชรม่วงนะครับ ถ้าไป map ที่2เนี่ยบาง quest มันก็จะง่ายนะ เพชรม่วงก็จะน้อยลงนะครับ อาจจะอยู่สัก 15 เพชรม่วงอะไรเงี้ย แต่ก็ ให้ดูนะครับว่าระดับความยากของแต่ละ quest เป็นไง อย่าง quest อันนี้นะครับของนายกนะ Quest ของนายกอันนี้นะครับ ก็ ให้เราตามหาหัวของโมบี้นะ หัวโมบี้ก็คือบอสนะครับ ประจำตัวนะ ก็ให้เราไปหากุญแจก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปิด ที่เกาะ monster นะครับ เดี๋ยวจะทำ quest นี้ให้ดูนะ แต่จะไม่ได้ไปล่าโมบี้นะครับ ก็ผมก็ได้ไปแอบหาหัวมันไว้แล้วแหละ ก็ใช้เป็นหัวนี้นะครับ เราสามารถเก็บดอง ไว้ได้นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเพชรม่วงเนี่ย จะดองแบบนี้ไม่ได้ ต้องเป็น quest สำหรับ เพชรชมพูเท่านั้น แต่อันเนี้ยผมรับ quest มาแล้วผมก็ไปตามล่ามานะครับ แล้วก็เอามาทำให้ดูนะ อันนี้ผมล็อกเอาไว้นะครับ ผมปลดล็อก1มันก็จะเพิ่มมา1 2 3 4 5 quest ครบ แล้วก็นี่ครับ มันก็จะบอกให้กลับไปหา ที่โรงเตี๊ยมนะ แล้วก็มาคุยกับเลแกนอีกทีนะครับ แล้วก็คุยกัน แค่นี้ quest ก็เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็จะได้ reward ตาม quest นั้นมานะ ปิดไป เดี๋ยวเรามาดูใน quest นะครับ วิธีการรับ reward นะเนี่ย quest จะขึ้นว่า complete แล้วนะครับเลแกนจะปั๊ม complete ให้ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือการกด claim reward นะ สังเกตได้ว่าเพชรของผมเพชรม่วงของผมตอนนี้มี 60 แล้ว ผมก็กดเคลมนะครับ เพิ่มเป็น 80 แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ การไปทำ quest ต่อไปอย่าง quest นี้ครับผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว quest นี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น quest ที่ให้ล่าพวกฉลามนะครับประมาณ 50 ตัวนะผมก็ไปแอบตีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ทำเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาส่ง quest เหมือนเดิมนะครับ ส่งได้ทีละ quest นะ ก็เหมือนเดิมเลยครับเนี่ยเขาจะ ปั๊มตัว complete ให้นะครับ แล้วก็กดเคลมแค่นี้ผมก็มี 100 เพชรม่วงแล้ว แล้วก็มาดูอีก quest หนึ่งนะ ส่วนเนี่ยอันนี้จะเป็น quest ที่น่าจะยากนะครับ ยากระดับหนึ่งเลย ให้ลอง warp ใช้บอลลูน warp นะครับ ไปดู map 2นะ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เล่นมานานมันก็คงจะไม่ยากนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นอันแรกนะ ให้ไปตก ลูกปลาการ์ตูนนะครับ10 ตัว เราจะรู้ได้ไงว่าลูกปลาการ์ตูนอยู่ไหนนะครับ ให้เราไปที่fishing index นะ แล้วเราก็ลองเลื่อนหาดูนะครับว่าตัวปลาการ์ตูนอยู่ไหน นี่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ ocean นะ ก็ถ้าดูใน map นะครับ ก็จะพบได้ทั่วไปนะ บริเวณเกาะแรกนะครับ ตกได้ แล้วต้องอากาศแจ่มใสเท่านั้นนะครับ ตัวต่อมานะ ก็จะเป็นตัวปลาดาวนะครับ ก็ ตกได้ที่เกาะ นี่จะเป็น เกาะนี้นะครับ เป็นเกาะพีระมิด ก็ตกใช้ ประมาณ 5 ตัวนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตรงโอเอซิสตรงนี้นะปลาดาวตัวเนี้ย ต่อมาก็จะเป็น ปลากระเบนนะครับ ระดับใหญ่ ส่วนของปลากระเบนอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ที่เกาะแจ็คสันเนี่ยแหละ ใช่ก็คือตัวนี้นะครับ สามารถตกได้บริเวณเกาะแจ็คสันทั่วไปเลย แต่ว่าเราต้องตกขนาดใหญ่เท่านั้นนะ แล้วก็ใช้แค่1ตัวนะครับ สำหรับคนที่เล่นมานานแล้วมันก็ง่ายนะ แต่สำหรับมือใหม่ก็อาจจะยากก็ได้นะครับ เพราะว่า บางทีเบ็ดเราก็ ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ และการอัพ status ของตัวละครก็ยังไม่ได้โหดก็แนะนำว่าให้ดูดีๆก่อนอ่านชื่อ quest ดีๆนะครับ เขาจะ อธิบายละเอียดอยู่ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะของวิธีการหาเพชรม่วงนะครับ เดี๋ยว ไปเพชรชมพูต่อนะครับ ก็อย่างว่านะครับเพชรชมพูมันก็มีของเลแกนใช่ไหมแต่วิธีการหาเพชรชมพูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการกดที่ map นะเราจะสังเกตได้ว่าตาม map นะครับ จะเป็นรูป X แบบนี้นะครับ อย่างอันนี้จะเป็น Ancient นะเกาะโบราณจะมีรูป X เดี๋ยวผม warp ไปให้ดู สักครู่นะครับ ถ้าไม่มีคนไปตัดหน้าผมผมก็น่าจะได้แหละ <laughs> อันนี้ก็คือต้องแย่งกันนะทางเซิร์ฟนะครับ ก็ต้องมีอย่างน้อย 2-3 คนขึ้นไปในเซิร์ฟนะ กล่องถึงจะปรากฏนะครับ ก็เดี๋ยว ผมเดินสักพักหนึ่งนะครับ ก็ดูนะครับว่าใน map ตัว X อยู่ตรงไหน แล้วก็เดินหาบริเวณนั้นนะฮะ ไปตามไปเรื่อยๆทีนี้อยู่กลางน้ำ น้ำตกใช่ไหมเออใช่ ไป พอมันอยู่ใต้น้ำอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่ามันเป็นกล่องนะ เป็น chest แบบนี้ ให้เรากด E เลยครับ พอกด E เปิดสังเกตได้ว่าเนี่ยเราจะได้เพชรม่วง 25 เม็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่จะได้รับเพชรม่วงนะครับ ก็คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรแล้วมันมีอีกวิธีนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นของโค้ดนะครับ ในส่วนของตัวโค้ดเนี่ยก็แนะนำให้ไป ติดตามทางช่องทาง Discord ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะแจกโค้ดในนั้นนะหรือไม่ก็ ลองเข้าไปดูครับผม มันจะมีแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าบางทีผมปิดแจ้งเตือนไงอัปเดตไม่ทันก็มีเหมือนกันนะ โอเค คลิปนี้การหาเพชรม่วงกับเพชรชมพูก็ประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เรากดไปที่รูปถ้วยรางวัลตรงนี้นะมันจะเป็น achievement นะครับ ก็สำหรับผู้เล่นระยะยาวนะ มาทำกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลา exotic นะครับ ถ้าเราตกปลา exotic ตัวนี้ได้นะ มันก็ จะได้รับไปเลยนะครับ 80 เพชรม่วงนะ วิธีการได้รับปลา exotic นะครับ ก็คือเราต้องไปซื้อ item ชิ้นนั้นนะ เฉพาะตัวของมันนะครับ ถึงจะตกได้นะครับ ส่วนใครที่สายแบบ เก็บ ไปเรื่อยๆนะ เก็บ index อะไรเงี้ยก็มาดูได้นะครับ อันนี้จะเป็น index เมืองใหม่ 2 เมือง มันก็จะได้ reward อยู่ที่ 2,000 นะครับเพชรชมพู แต่ ก็คือมันต้องเก็บให้ครบทุกปลานะครับ ถึงจะได้นะ มันเป็น achievement อ่ะ มันเป็นเพชรระยะยาวเนาะ มันก็เลยได้เยอะนะครับ วิธีนี้ก็สายคนเล่นยาวไปนะฮะ อย่าง map แรกก็มีเหมือนกันนะครับ เพชรมันก็ จะมากหรือจะน้อยก็แล้วแต่ปลาที่ map นั้นนะฮะ ว่ามันมีปลา กี่ขนาดบ้าง มีปลากี่ตัวบ้างนะ มันมี quest อื่นเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าผมก็ทำไปเยอะแล้วแหละ ผมเลยปิดเอาไว้นะครับ อันนี้คือ quest ที่ผมเหลือนะ มันไม่ใช่ว่ามันจะได้เพชรม่วงกับเพชรชมพู2อย่างนะครับ มันได้เงินด้วยนะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เจอกันครับผม